วันนี้มีรถเข้ามาใหม่1คันนะครับผมเป็น Isuzu D-Max All New 1.9 2020 นะครับคันนี้เป็นตัว Z นะครับสำหรับเกรด Z นะครับผมคันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 639,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็จะได้เป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีอะไรครบเลยนะครับผมระบบไฟ Daylight นะครับแล้วก็สำหรับกระจังหน้านะครับอันนี้จะเดิมทีจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเอาไปทำเป็นคาร์บอนมา นั่นเองนะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับผมคันนี้ แล้วก็มาอีกทีในส่วนของเรื่องล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่ให้ชุดหนึ่งนะครับ จัดให้เลยนะครับผมเป็นล้อสีออกเทาๆเงาๆนิดนึงนะครับผมขนาดยางก็265 60นะครับแม็กขอบ18ช่วงล่างเดิมๆสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันต่อนะครับผมด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับแล้วก็พวกมือเปิดเนี่ยเขาก็หาเป็นที่ครอบตัวแต่งสีดำมานะครับ เดี๋ยวเราก็แวะดูภายในกันไปได้เลยนะครับผม ก็สำหรับเกรด Z นะครับเกรด Z ก็จะเป็นงานหนังที่แผงประตูนะครับ แล้วก็จะเป็นเบาะหนังรอบคัน เบาะที่นั่งสวยงามนะครับผมไม่มีร่องรอย ฉีกขาดหรือว่าร่องรอยที่แบบช้ำๆมานะครับ เหมือนกันทุกประตูนะครับแล้วก็เกรด Z ก็จะมีแอร์หลังให้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปสตาร์ทรถด้านหน้าเลยแล้วกันนะครับ มาแล้วนะครับผมรถคันนี้ก็ยังเดิมๆอยู่นะครับมีเจ้าของเดิมเขาติดตั้งวัดบูธมาน่าจะเป็นแบบแถมจากศูนย์อะไรประมาณนี้ เลขไมล์ 60,000 นะครับผมเลขไมล์ 61,900 กว่าโลนะครับแล้วก็จะมีในส่วนเรื่องระบบพวงมาลัยนะครับผมจะเป็นระบบ multifunction นะครับแล้วก็จะมีระบบ Cruise Control นะครับผมด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็เป็นตัวกันลื่นไถลมีให้เรียบร้อยจอเครื่องเล่นนะครับ แบบทัชสกรีนอันนี้คือในเกรดตั้งแต่ตัว L ตัวอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นจอเหมือนกันนะครับระบบแอร์ปรับ manual นะครับ แล้วก็จะมีเป็น เกียร์ธรรมดา6 speed นะครับผมรุ่นนี้ก็เป็นแบบเกียร์ยกนะครับแล้วก็คอนโซลนี้ร่องรอยไม่มีเลยนะครับผม มีเกะบน เกะล่างนะครับแล้วก็คู่มือ ต่างๆนะครับอยู่ในเกะครบเลย แล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนนะครับ มีกระจกสองหน้าทั้งสองด้านนะครับถุงยังไม่ได้แกะออก มีไฟส่องสว่างหัวเก๋งนะครับใช้งานได้ปกติช่องเก็บแว่นนะครับแล้วก็ไฟหัวเก๋ง ใช้งานได้แล้วก็จะเป็นแบบระบบ light surround sound รอบๆคันของ Isuzu นะครับเกะบนเกะล่างใช้งานได้ปกติแล้วก็ในส่วนของ เมื่อกี้ข้ามไปนิดนึงเนี่ยก็คือคอนโซลนะก็คือจะเป็นงานดำเงานะครับแล้วก็ตามหัวเกียร์ตามอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีเป็นสีสันสวยงามเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็เกียร์ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นงานหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจับรถไปดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ ก็สีสันโดยรวมก็โอเคเลยนะครับพวกช่วงลงช่วงล่างพวกนี้นะครับผมแชสซีสวยๆไม่มีสนิมเลยนะครับ ล้อแม็กก็ใหม่ยางก็ใหม่นะครับจัดให้1ชุด แถมกันไปก่อนเลย มาดูกันต่อนะครับผมด้านท้ายก็จะเป็นกันชนท้ายนะครับมีกล้องถอยหลัง เป็นไฟท้ายแบบตัวแพงนะครับก็ไฟท้ายไม่มีร่องรอยบิ่นใดๆนะครับผม ในส่วนของเรื่องโลโก้ตรงนี้เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมานะครับเขาติดเป็นตัว M มานะครับแต่จริงๆแล้วรถเป็นแค่เกรด Z นะครับคุณลูกค้าแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องท่อนะครับจะทำท่อเป็นท่อออกท้ายมานะครับผม เป็นท่อออกท้าย หนึ่งอย่างนะครับผมที่ทำมาให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ติดตั้งเป็นหมวกแก๊ปนะครับเป็นแก๊ปซิ่งอยู่ด้านหลัง มาดูภายในด้านนี้กันนะครับ อันนี้ก็มีรับประกันนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆสวยๆกันเลยทีเดียว แล้วก็อธิบายเดี๋ยวดูข้างในนิดนึงเดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้เพิ่มเติม ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือถ้าบางทีแบบเราไปเข้าคาแคร์หรือไปเช็ดไปโดนปุ๊บตรงนี้มันก็จะล็อกลงมานะครับถ้าเวลาประตูปิดเข้าไป คนนั่งข้างในจะไม่สามารถเปิดประตูออกมาได้บางทีแบบลูกค้าตกใจประตูเสียหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะครับจริงๆ ก็บางทีเราไปโดนตรงเนี้ยพอเราขึ้นปุ๊บก็จะเปิดได้ปกตินะครับแต่ว่าข้างนอกเนี่ยไม่มีผลจะมีผลภายในเพราะว่าเป็นระบบช่วยป้องกันเวลาแบบมีเด็กนั่งด้านหลังประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยกันแล้วกัน เดี๋ยวเปิดกระจกไว้ก่อนจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็สมมติเราเอาตรงนี้ลงนะครับคุณลูกค้ามันก็จะล็อกนะครับแล้วพอเราขึ้นไปปุ๊บ เนี่ย ประตูนี่คือเราไม่ได้ล็อกนะครับคุณลูกค้า จะเปิดไม่ออกนะครับเนี่ยเปิดแล้วคือเปิดไม่ออกเราต้องเปิดออกจากด้านนอก ประมาณนี้นะครับแต่พอเราเอาขึ้นไปอยู่ปกติ นะครับแบบนี้พอปิดเข้ามาปุ๊บพอจะเปิดก็คือเปิดได้ปกติเลยตามนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวแวะดูตรงนี้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปดูเครื่องยนต์กันก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมกระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นระบบกันลื่นไถลแล้วก็ตัวปรับไฟ ด้านหน้านะครับ กุญแจรีโมท1ดอก โอเคครับ มีวัดบูทให้1ตัวจากเจ้าของเดิมที่ติดตั้งมาให้นะครับถ้าไม่ชอบหรือไม่ถูกใจก็สามารถเอาไปถอดออกได้เลยนะครับผมมาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 นะครับผม 1,900 ซีซี มีระบบเบรก ABS มาให้นะครับน็อตแก้มน็อตฝายังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ห้องเครื่องสวยๆนะครับไม่มีรอยช้ำจุด mark อะไรต่างๆนะครับยังอยู่เหมือนเดิมก็มีตรงนี้เขาต่อเป็นอะแดปเตอร์นะครับที่ว่าติดตั้งวัด boost มาเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเจาะท่อ ID นะครับตรงท่อร่วมตรงนี้ แผ่นเพจอยู่เหมือนเดิมนะครับผมคานหน้าอะไรอยู่เหมือนเดิมทั้งหมดเลย ก็คือสรุปแล้วคือคันนี้ก็คือมีแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะครับมีวัด boost แล้วก็ ท่อนะครับที่ว่าได้เปลี่ยนมาอ่ะโอเคครับก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดเลยก็ต้องขอฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max 1.9Z 2020 เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 639,000 บาทนะครับซื้อเงินสดจบได้ในราคานี้เลยส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับผมมีส่วนลดเพิ่มเติมให้หรือว่าต้องการโปรโมชั่นอะไรก็ทักมาถามส่วนตัวได้เลยนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar นะครับผมชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ